จะรับบทบาทเป็นอะไรจากในท้องเรื่องติดตามชมครับ ในช่วงนี้อยู่ในช่วงรุ่นลูก นะฮะ
โอม จะเป่าคาถามหารวยดลหัวใจเธอด้วย ให้ มาหลงเสน่ห์ ทั้งหนุ่มใหญ่สาวเล็ก ทั้งแฟนคลับลิเก ทั้งพ่อค้าหาเปร ทั้งที่อยู่โรงงาน สวัสดีนะคะ
ปรบมือต้อนรับกับนางเอกน้องไก่นาสักนิดครับท่านผู้ชม
โอ ม จะเสกคาถาลงหน้าหน้าทองให้ฉันมีชื่อกอง อยู่ทั่วทุกมุมบ้าน อย่าให้ต้องอกหัก ให้คนรักนานนานเป็นขวัญใจชาวบ้านทั่วถิ่นฐานเมืองไทย ภาวนา ท่องคาถาทั้งปี พบคนใจดี แล้วจะไม่มีแฟนใหม่ ผลบุญเกื้อหนุน นำใจ ถ้าปองรักใครแล้วขออย่าได้ เบื่อเรา โอม มัวเป่าคาถามหา อะไร แฟนฉันมีรักใหม่ สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวลงเชื่ออาจารย์ คิดว่าท่านช่วยเรา ฉันก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา ขอกราบสวัสดีพ่อพี่น้องชาวอำเภอปักธงชัยทุกท่านนะคะ แล้วก็อยู่ชมเชียร์กันให้จบเรื่องแล้วค่อยกลับบ้านพร้อมกันนะคะ โอ มัวเป่าคาถามหา ไร แฟนฉันมีรักใหม่ สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเราฉันก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังสวรรค์สักนิดนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ติดตามตามติดไปด้วยกับนางเอกน้องกวางทองบรรจงศิลป์ครับท่านผู้ชมที่เคารพรัก